เทคนิคสั่งยังไงให้ลูกทำ เคล็ดลับที่พ่อแม่ต้องรู้ ยิ่งสั่งยิ่งไม่อยากทำคุณพ่อคุณแม่คะอย่าว่าแต่เด็กเลยนะคะ แม้แต่ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยค่ะ ก็ไม่ชอบให้ใครมาออกคำสั่งนะคะ อยากที่จะให้พูดจากันดีๆ คุยกันดีๆนะคะ แต่วันนี้นะคะเราจะบอกกับลูกของเราใหม่นะคะ สั่งยังไงให้ลูกทำตาม วิธีนี้พ่อแม่ที่ประสบความสำเร็จใช้กับลูกค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะกดติดตามให้กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรามาดูสเต็ปการดื้อของเด็กก่อนค่ะ เริ่มแรกเลยเนี่ยเราพูดด้วยดีๆ เขาไม่ทำตาม มันก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็คือคำสั่ง และพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นก็คือว่าการบังคับขู่เข็นให้เขาทำ และถ้าเกิดมาถึงตรงนี้เขาไม่ทำเนี่ยนะคะ มันก็จะพัฒนาขึ้นไปโดยการที่เราเกิดการทะเลาะกับลูก และสุดท้ายมันก็จะจบด้วยการที่ ลงโทษลูกนั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้มันเป็นการใช้อำนาจของพ่อและแม่นะคะ และมาดูกันว่าลูกเนี่ยค่ะเขาก็จะเรียนรู้การท้าทายอำนาจของพ่อแม่ เริ่มต้นเลยนะคะ เขาจะทำเป็นไม่ได้ยินทำเป็นหูทวนลมเวลาที่เราน่ะพูดกับเขา แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นการพูดว่าไม่ พัฒนาขึ้นนะคะ เป็นการต่อรองกับพ่อแม่ แล้วก็พัฒนาขึ้นโดยการที่เขานั้นร้องไห้ขัดขืนงอแงนั่นเองค่ะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่เขาศึกษาวิธีการเลี้ยงลูกในแนวใหม่เนี่ยนะคะ เขาจะมีวิธีพูด มีเทคนิคสั่งอย่างไรให้ลูกฟัง มาดูกันว่าสั่งยังไงให้ลูกทำตาม วิธีนี้พ่อแม่ที่ประสบความสำเร็จใช้กับลูกค่ะ 1. เปลี่ยนจากคำสั่งเป็นการขอความร่วมมือ สำหรับวิธีนี้นะคะ มันจะเป็นการกระตุ้นให้ลูกของเรานั้นเขารู้สึกว่าเขาเนี่ยทำได้ แล้วก็เป็นเด็กที่ดี เป็นเด็กที่มีคุณค่าในสายตาของคุณพ่อคุณแม่นะคะ 2. ใจเย็นใช้คำพูดที่ดีกับลูกสำหรับข้อนี้นะคะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะ ใส่มุมมองในมุมมองของลูกเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็พูดให้ลูกเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีกำลังใจ เขาเรียกว่าบิวอารมณ์ของลูกแล้วกันค่ะ ว่าลูกทำดี ลูกทำได้ ลูกเนี่ยอยากทำแบบนี้ เพราะแบบนี้ใช่ไหม อันนี้แหละค่ะที่จะทำให้ลูกของเราเขารู้สึกว่าเราเข้าใจเขานะ และเขาก็จะให้ความร่วมมือกับเราค่ะ อย่างเช่นนะคะ เวลาที่ลูกของเราเนี่ยเขาอยากสนุกเขาจะวิ่งเล่น และเรารู้สึกว่าเรากลัวเขาหกล้มนะคะ เราอาจจะเปลี่ยนจากคำพูดที่สั่งลูกว่าหยุดนะ อย่าวิ่ง เป็น เดินช้าลงหน่อยนะจ๊ะ เดี๋ยวหกล้มได้ แม่ไม่อยากให้หนูเนี่ยเจ็บตัวแบบครั้งที่แล้ว หรือว่าเวลาที่เราอยากจะให้ลูกเก็บของเล่นให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะแทนที่เราจะออกคำสั่งว่าเก็บของเล่นเดี๋ยวนี้นะเปลี่ยนเป็นประโยคแนวๆนี้ค่ะว่าได้เวลาที่เพื่อนตุ๊กตาของหนูเนี่ยจะเข้านอนแล้วนะแบบนี้เป็นต้นค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะก่อนจะไปฟังเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยไลค์คลิปนี้ให้หน่อยนะคะแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ด้วยค่ะแล้วสำหรับตอนนี้นะคะทาง YouTube เขาได้เลิกการแจ้งเตือนช่องเด็กแล้วก็ช่องครอบครัวอย่าง Kids Family ทำให้คุณพ่อคุณแม่จะไม่ทราบว่า Kids Family อะค่ะมีคลิปดีๆคลิปใหม่ๆมาให้คุณพ่อคุณแม่แล้วรวมทั้งไม่สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันนะคะทางด้านล่างคลิปได้แต่เราสามารถไปพูดคุยกันได้ทางชุมชนของ Kids Family นะคะหรือว่าจะเข้าไปพูดคุยอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family ได้ค่ะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปพูดคุยกันเยอะๆค่ะไปแชร์เรื่องราวดีๆในการเลี้ยงลูกด้วยกันนะคะเอาละค่ะไปชมเรื่องราวดีๆกันต่อเลยค่ะ 3. ไม่ดุต่อว่าหรือปะทะคารมกับลูก สำหรับข้อนี้นะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนวิธีการที่เราเคยดุลูกเคยต่อว่าลูกหรือว่าปะทะคารมกับลูกนะคะลองใช้วิธีนี้ดูค่ะนั่นก็คือเราจ้องหน้าลูกนะคะนิ่งๆให้จ้องตาเขานะคะประมาณสัก10วินาที แล้วหลังจากนั้นก็ให้พูดกับลูกในสิ่งที่เราต้องการด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ถ้าลูกยังไม่ทำนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่ะเดินไปจูงมือลูกทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำทำร่วมกันนะคะทำแบบนี้บ่อยๆนะคะ สถานการณ์แบบนี้แหละค่ะที่จะสร้างให้ลูกเขารู้ว่าถ้าเกิดเขาเจอแบบนี้อีกเนี่ยเขาจะ ต้องทำในสิ่งที่เราต้องการโดยที่ไม่มีเงื่อนไขนั่นเองค่ะ 4. พูดชื่นชมหรือให้รางวัลกับลูกคุณพ่อคุณแม่คะสำหรับข้อนี้จำเป็นอย่างยิ่งค่ะกับเด็กๆนะคะเวลาที่ลูกของเราเนี่ยเขา ดีขึ้นแล้วเนี่ยนะคะให้เราเนี่ยพูดกับลูกของเราถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้วก็อาจจะยกตัวอย่างสิ่งที่เขาทำแล้วน่ารักและเราชื่นชมเราบอกว่าอันนี้เนี่ยพ่อชอบมากเลยอันนี้แม่ชอบมากเลยอยากให้หนูเป็นแบบนี้อีกซึ่งอันนี้นะคะจะทำให้ลูกของเราเนี่ยค่ะเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะได้รับคำชมจากเรานั่นเองค่ะ
12
และนี่ก็คือเทคนิคสั่งยังไงให้ลูกฟังที่คุณพ่อคุณแม่ที่เขาประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกใช้กันนะคะ ก็อยากให้ทำความเข้าใจก่อนค่ะว่าไม่ได้หมายความว่าลูกของเราเนี่ยนะคะเขาจะเชื่อฟังเราไปทุกเรื่องทุกครั้งนะคะ เพราะว่าการที่เด็กคนนึงค่ะคุณพ่อคุณแม่คะที่โตมาแบบ เชื่อฟังทุกอย่างเลยเนี่ยนะคะเขาบอกว่าจะทำให้เด็กสูญเสียความเป็นตัวตนของเด็กไป และเด็กที่เกิดมาในยุคนี้จะต้องเติบโตไปในอนาคตเนี่ยนะคะจะมีชีวิตที่อันตรายมากค่ะ ยกตัวอย่างให้คุณพ่อคุณแม่ฟังง่ายๆนะคะอย่างเช่นเพื่อนของลูกอะค่ะเขาชวนลูกเราเนี่ยไปแกล้งหรือว่าไปแย่งของเล่นเพื่อนในห้อง เพื่อนของลูกชวนลูกเราเนี่ยให้โกหกเมื่อเราถามความจริง เพื่อนของลูกบอกกับลูกเราว่าอย่าไปบอกพ่อบอกแม่หรือว่าคุณครูนะเวลาที่เขาทำอะไรผิดกันมา และถ้าคุณพ่อคุณแม่เห็นภาพมากขึ้นแล้วนะคะคลิปนี้จะมีประโยชน์มากค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะการที่ลูกของเราเนี่ยเขา กล้าดื้อ กล้างอแงปฏิเสธขัดขืนฝืนคำสั่งกับเราเนี่ยนะคะแสดงว่าลูกของเราเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยเขาไว้ใจเขาวางใจและเขามั่นใจว่าเราอ่ะเป็นพ่อแม่ที่รับฟังเขาทุกเรื่องสามารถที่จะแก้ปัญหาให้เขาได้นั่นเองนะคะลูกอะค่ะเขาสามารถที่จะดื้อได้ค่ะถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นด้วยแต่ว่ามันเป็นการดื้อที่ถูกที่ถูกทางนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะถึงแม้ว่าลูกของเราสามารถที่จะดื้อกับเราได้แต่ก็จะมีบางเรื่องบางสถานการณ์ที่ลูกของเราเขาจะต้องทำตามเราโดยไม่มีเงื่อนไขโดยที่ไม่มีข้อแม้นะคะอย่างเช่นเรื่องที่เป็นเรื่องของความปลอดภัยของลูกเราเองลูกของเราจะต้องทำตามนะคะถ้าไม่ทำตามเราจะต้องบังคับให้เขานั้นทำตามให้ได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่ Kids Family นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่ในครั้งนี้นะคะย้ำอีกครั้งค่ะลูกของเราสามารถที่จะดื้อได้ถ้าเขาไม่เห็นด้วยแต่ว่ามันเป็นการดื้อที่ถูกที่ถูกทางเป็นการดื้อที่ถูกวิธีนั่นเองค่ะ ฝากทิ้งท้ายอีกครั้งนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้คุณพ่อคุณแม่บ้านอื่นด้วยนะคะถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่งเปิดมาเจอนะคะช่วยกดติดตามช่อง Kids Family ให้ด้วยค่ะเราสามารถพูดคุยกันได้ทางชุมชนของ Kids Family หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือทางเพจ Mom and Dad Family นะคะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ร่วมกัน สร้างเวลาคุณภาพกับลูกนะคะให้ลูกของเรานั้นมีมากกว่าความฉลาดด้วยกันค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ